สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอา กฎกระทรวงกำหนดอัตราความเร็วสำหรับการขับรถในทางเดินรถปีพุทธศักราช 2564 มาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยเขาได้ประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 23 พฤศจิกายน 2564 ซึ่ง ใน กฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยจะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด 240 วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็คือจะมีผลบังคับใช้ 22 กรกฎาคม 2565 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้มาศึกษากันไว้ก่อนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อม ในการบังคับใช้นะครับ ในกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยในข้อ 3 เรามาดูคำนิยามสำคัญของกฎกระทรวงฉบับนี้กันนะครับ คำแรกเนี่ยคำว่าเขตชุมชน เขตชุมชนเนี่ยเข้าหมายความถึงพื้นที่ที่มีประชาชน อาศัยอยู่อย่างหนาแน่น หรือว่ามีการสัญจรของประชาชนจำนวนมาก หรือมีสถานศึกษา สถานพยาบาล หรือโครงการพัฒนาพื้นที่ หรือมีกิจกรรมที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ข้างเขตทาง ทั้งนี้ตามที่เจ้าพนักงานจราจรจะประกาศกำหนดนะครับ ต่อมาคำว่าเกาะกลางถนนก็หมายความว่าเกาะที่ใช้กั้นกลางถนนเพื่อแบ่งทางเดินรถในทิศทางตรงข้ามกัน ซึ่งมีลักษณะทางกายภาพที่ชัดเจนมีความมั่นคงแข็งแรงเช่นเกาะกลางถนนแบบยก เกาะกลางถนนแบบกดเป็นร่อง และเกาะกลางถนนแบบราวหรือกำแพง แต่ไม่หมายความรวมถึงเกาะกลางถนนแบบสีหรือตีเส้น นี่คือคำจำกัดความของคำว่าเกาะกลางถนน ต่อมาคำว่าทางขนาน ก็หมายความว่าทางเดินรถคู่ขนานซึ่งใช้เดินรถในทิศทางเดียวกันกับทางเดินรถหลักโดยมีสิ่งกั้นกลางระหว่างทางเดินรถคู่ขนานกับทางเดินรถหลัก ในลักษณะทางกายภาพที่ชัดเจนเพื่อประโยชน์ในการเป็นทางเข้าออกเชื่อมหรือผ่านทางเดินรถหลักหรือผ่านที่คับขันหรือเขตปลอดภัย ต่อมาคำว่าทางพิเศษก็หมายความว่าทางพิเศษตามกฎหมายว่าด้วยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย และคำว่าเครื่องหมายจราจรเนี่ยให้หมายความรวมถึงเครื่องหมายจราจรตามกฎหมายว่าด้วยทางหลวงด้วย ตรงนี้เป็นคำนิยาม สำคัญในกฎกระทรวงฉบับนี้